สุดยอดข้อดีของการทำเวทเทรนนิ่งที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้และอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะจริงๆการทำเวทเทรนนิ่งเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่สุดยอด และช่วยดูแลอะไรหลายๆ อย่างให้ร่างกายเราได้เลยนะครับ แต่ขอยกตัวอย่างหลักๆมา สาม ข้อ หนึ่ง การทำเวทเทรนนิ่งช่วยทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายเราโคตรดีครับ เพราะการที่เราทำเวทเนี่ยเป็นการออกกำลังกายเดียวที่จะทำให้กล้ามเนื้อเรามีความแข็งแรง และกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนี่แหละครับคือเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญไขมันชั้นดีของร่างกาย ดังนั้นถ้าเราทำเวทเทรนนิ่งและถ้าเราศึกษาหาความรู้ดีๆ และทำให้ครบทุกส่วน อกหลังไหล่แขนขาหน้าท้องเราเล่นทั้งหมด นั่นแปลว่าทั่วทุกอณูของร่างกายเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญไขมันที่ดี และเราก็จะลดจะ lean ไขมันก็จะทำได้ง่าย ๆ นั่นเองล่ะครับ ข้อสองเลยครับก็คือการที่เรานั้นจะมีความสุขในการกินมากขึ้น ซึ่งมันเป็นผลพวงต่อเนื่องจากข้อหนึ่งครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีระบบเผาผลาญดีเป็นทุนอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องการกินให้มันหนักจนเกินไป เพราะบางคนเนี่ยพอระบบเผาผลาญไม่ดีแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังเลย โอ้โหเขาจะไม่มีความสุขในการกินเลยครับ ต้องคุมแบบเป๊ะมาก ต้องกินน้อย อะไรต่อมีอะไรที่หลุดหน่อยก็ไม่ได้ และข้อสามเลยครับ การทำเวทเทรนนิ่งช่วยทำให้สรีระร่างกายเราดีมากๆครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างกระดูกคนคนนั้นจะเป็นคนหนึ่งที่บุคลิกภาพดีมาก หรือแม้กระทั่งคนคนนั้นแก่ตัวไปก็จะเดินเหินได้ดีและตรงเป๊ะเลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้เท้าด้วยซ้ำเห็นไหมครับ ข้อดีของเวทเทรนนิ่งมีเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายด้วยการทำเวทเนี่ยจะช่วยชีวิตให้เราดีขึ้นเยอะหลายประการเลย ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้ดูนะครับ